One, two, three, four.
สวัสดีครับ งานวันเช้านี้นะครับ เช็คตรวจสอบระบบช่วงล่างระบบเบรก ระบบน้ำมันรั่ว Isuzu Mu X เช็คตรวจสอบระบบน้ำมันรั่วนะครับ น้ำมันเกียร์ออโต้น้ำมันเครื่อง ตอนนี้ตรวจสอบรถตู้โอเวอร์ฮอลเครื่องนะครับ อันนี้ตรวจสอบระบบหัวฉีดการทำงานผิดพลาดนะครับ เช้านี้นะครับ อีซูแปลงปั๊มนะครับ ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับท่านช่างครับ เร่งเครื่องให้หน่อยดิเร่งเครื่องเบาๆดิ อย่าเร่งมากนะ เร่งหน่อยเร่ง ว้าว เร่งเครื่องได้ประมาณ 2,000 รอบนะครับ แต่ควันข้างหลัง ช่วงล่างของ SCV 30 นะครับ พีเตอร์ใส่เสื้อผ้ามาทำงานให้มันเรียบร้อยกว่านี้หน่อยเด้อ มิตซูบิชิไททันเปลี่ยนชุดสายพานไทมิ่งนะครับวันนี้ สวัสดีครับวันนี้ได้นั่งโต๊ะครับผม วันนี้ป่วยครับ ก็มีอาการหน้ามืดวูบนิดหน่อย มีงานเรื่อยๆนะครับ ก็ วันนี้มี2ท่านมาเที่ยวมาเยี่ยมหานะครับ ช่างใหญ่นะครับ ท่านเลขา
ช่างใหญ่ มานั่งตรงนี้ดิ เอาคนเดียวเลย
เอาก็เปิดไปดิเปิดไปดิ อาจารย์ครับนี่คือค่าหัวฉีดนะครับ ตอนนี้ผมจับค่าสดดูไอ้ฟอร์ด 2.2 ไอ้ตัวที่ 4 หัวนะครับ ตอนนี้ได้ค่าสดมาแนวนี้ เครื่องมันดังครับผม เสียงเครื่องดัง เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องดูนะครับ อันนี้เร่งเครื่องไปที่ 3,100 รอบนะครับอาจารย์ ครับ ขอบคุณครับ โอ้ยมาหาเพื่อนหน่อย โอ้ เยอะเลย หาเพื่อน หาเพื่อน มาหาเพื่อน มาหาเพื่อน ว้าว เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้สามมุกลิงสามมุก มาหาลิงเข่าสามมุก ลองรถนะครับ ลองรถ <laughs> โอ้ เข่าสามมุก โอ้โหยังจับเลยครับ โอ้โห บานเลยครับ ตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งว่าไง เออ ว่าไง อิ่มยัง โอ้โห บานเลยครับ โอ้โห ดูดิ ตัวลงตัวเล็ก เยอะแยะไปหมดเลย อย่าไปเหยียบเขานะ โอ้นะขาหัก บานเลยครับ บานเลยครับ